สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English for ASEAN นะครับ พบกับผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์และก็
ดิฉันพันชีพันชิตาเมฆทิพพาชัยค่ะ คุณผู้ชมคะเราได้พบกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ และแต่ละครั้งนั้นเราก็ได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับประเทศทั้ง10ประเทศที่เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับข้อมูลต่างๆที่เรานำเสนอไป ถ้าเกิดว่ามีข้อติชมหรือว่าแนะนำใดๆ ก็สามารถที่จะส่ง feedback มาทางอีเมลได้นะคะ
ครับถือว่าคุณผู้ชมจะเป็นผู้ช่วยจัดรายการเราไปด้วยนะครับในการเขียน feedback มาให้พวกเรานะครับเกี่ยวกับข้อมูลที่อาจจะอัปเดตกว่าข้อมูลที่เรามีในรายการนี้นะครับและก็ช่วยเราในเรื่องของหลาย ๆ อย่างด้วยครับคุณผู้ชมครับเราเปิดรับฟังทุก feedback นะครับและก็ทุกคำติชมด้วยครับ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และถ้าคุณผู้ชมนะคะทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยหรืออยากจะทำธุรกิจให้ขยายออกไปในต่างประเทศที่เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนนะคะยิ่งจะต้องควรฟังเรื่องวันนี้เลยละค่ะ
อืม ถูกต้องนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพูดเรื่องราวของผลกระทบ AEC นะครับ AEC นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมคือเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนนะครับซึ่ง AEC จะมีผลกระทบต่อแต่ละประเทศอะไรนะครับวันนี้นะครับเรามี 2 ตอนเลยครับคุณพันช์
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงผลกระทบของ AEC ใน 5 ประเทศก่อนนะครับเพราะว่าข้อมูลและรายละเอียดมันเยอะและในเทปต่อไปนะครับก็เหลืออีก
ค่ะ
5 ประเทศเหมือนกันครับ ซึ่งวันนี้เรามาเริ่มก่อนเลยดีไหมครับ คุณพันช์ที่ AEC นั่นก็คือ
ค่ะ
ASEAN Economic Community ภาษาไทยก็คือเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนครับ
ค่ะ โดยแรกเริ่มเดิมทีนะคะคุณผู้ชม AEC เนี่ยยังเป็นเพียงแค่กรอบความคิด
อืม
นะคะที่บรรดาผู้นำของประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเขา
ครับ
คิดกันขึ้นมานะคะอาจจะเรียกว่าคิดกันเล่นๆก็ได้นะคะแต่ว่า
ครับ อืม
นานเข้านานเข้าค่ะเขาก็ยิ่ง
ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะครับทุกวันนี้
<laughs> นานเข้าเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันมากขึ้นนะคะสนิทสนมกันมากขึ้นทำงานร่วมกันมากขึ้นทีนี้เนี่ยเขาก็มีความร่วมมือกันในหลายระดับ
<laughs> ครับ อืม ครับ ครับ
จากเรื่องเศรษฐกิจก็จะมาเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
ครับ
เรื่องของประชากร ทีนี้เนี่ย AEC ที่เขาเคยคุยกันเล่นๆเนี่ย ก็มีการพัฒนานะคะแล้วก็มีการต่อยอดกันขึ้นมาเป็นลำดับขั้น จนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าแหมเรามาทำกันจริงๆสักทีเถอะ
อืม
โดยใช้กำหนดการเดียวกัน นั่นคือปี
อ๋อครับ
2015 นะคะ
อืมครับครับ
ซึ่งการกำหนด AEC ขึ้นมาเนี่ยจึงทำให้ภาคเศรษฐกิจหลาย ๆ ภาคส่วนที่ตอนแรกไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมาเกี่ยวข้อง โดยที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะทำธุรกิจอยู่เนี่ยก็ควรที่จะต้องจับตาดูนะคะ แล้วก็คอยฟังข่าวสารเกี่ยวกับ AEC ให้ดีเลยละค่ะ
อืมครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าที่ประชุมสุดยอด ASEAN เมื่อครั้งที่ 9 นะครับที่เกาะบาหลีสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะครับเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2546 นะครับได้ให้การรับรองและก็ลงนามนะครับความร่วมมือใน ASEAN นะครับนั่นก็คือ The Declaration of ASEAN Concord the Second นะครับหรือ Bali Concord the Second ซึ่งเป็น รวมเรื่องการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN หรือ AEC นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 เสาหลักที่จะทำให้ประชาคม ASEAN ประสบความสำเร็จได้นะครับและอีก 2 เสาหลักนะครับก็คือหลักด้านการเมืองและก็ความมั่นคงนั้นคือ political and security pillar ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือด้านสังคมและก็วัฒนธรรมนั่นคือ social cultural pillar นั่นเองครับ โดยประชุมสุดยอด ASEAN ครั้งที่ 9 นะครับ ยังเห็นชอบและมีการรวมตัวเป็น AEC นะครับ โดย ASEAN นะครับจะเป็นตลาดและฐานผลิตเดียวกัน รวมทั้งมีการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการ การลงทุนและก็แรงงานฝีมือโดยเสรีด้วยนะครับ และก็การเคลื่อนย้ายของเงินทุนอย่างเสรีมากขึ้น ซึ่งผู้นำ ASEAN ได้เห็นและชอบนะครับ และก็เร่งรัดให้มีการรวมกลุ่มสินค้าและก็การบริการสำคัญ 11 สาขา โดยมีประเทศสมาชิกนะครับรับผิดชอบในการจัดทำ roadmap ในแต่ละสาขานะครับอย่างเช่นประเทศไทยนะครับคุณพันช์ก็จะดูแลและจัดการเรื่องของ
อืมค่ะ
การท่องเที่ยวและการบินนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประเทศเราถนัดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับประเทศพม่าค่ะ เขาก็รับผิดชอบนะคะทางด้านสินค้าเกษตรและก็สินค้าประมงค่ะ
อืม ครับส่วนประเทศอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชมครับก็จะจัดการเรื่องยานยนต์และก็พันไม้นั่นเองครับ
ค่ะ ส่วนประเทศมาเลเซียนะคะภูมิประเทศเขาเอื้ออำนวยนะคะ
ครับ
ต่อการดูแลเรื่องยางพาราแล้วก็สิ่งทอค่ะ
ครับฟิลิปปินส์ก็จะจัดการเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
แล้วก็สิงคโปร์นะคะเป็นแหล่งของเทคโนโลยี ฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยนะคะที่เขานั้นจะรับผิดชอบในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริการด้านสุขภาพค่ะ
ครับและตอนนี้เรามาเข้าเนื้อหาของเราแล้วนะครับคุณผู้ชมว่า AEC จะมีผลกระทบต่อแต่ละประเทศอะไรนะครับเริ่มที่ประเทศแรกก่อนเลยครับคุณพันช์ครับ Lady First ครับต้องการแนะนำประเทศไหนก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะพันขออนุญาตนะคะนำคุณผู้ชมมาดูที่ประเทศกัมพูชาก่อนเลยเป็นประเทศแรกค่ะ
ครับ
สำหรับประเทศกัมพูชาเนี่ยนอกเหนือจากกรุงพนมเปญซึ่งเป็นเมืองหลวงที่เรารู้จักกันดีแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังมีอีก2จังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดเศรษฐกิจนะคะที่เราก็อาจจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นเคยชื่อกันดีนั่นคือจังหวัดเสียมราชนะคะและจังหวัดพระตะบองคนในนี้เขาจะมีรายได้ที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดน่าจะมาจากการที่คนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม อืม
เป็นนายทุนเป็นนายหน้านะคะ
อืมครับ
มาจากรายได้เนี่ยเลยมาจากการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่มาจากการถือครองที่ดินก็นอกจากนี้เนี่ย จังหวัดนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่ได้เปรียบทางด้านพื้นที่เพราะว่าติดอยู่กับชายแดนประเทศไทย
ครับ
นอกเหนือจากจังหวัดพระตะบองแล้วนะคะเรายังมีอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นจังหวัดเศรษฐกิจนั่นคือจังหวัด บันเตียเมียนเจยนะคะซึ่งจังหวัดนี้เนี่ยเขากำลังมีโครงการเขตนิคมอุตสาหกรรมปอยเปตโอเนียงนะคะหรือว่าโพเซต
อืม ครับ
ซึ่งมีระยะทางห่างจากชายแดนไทยประมาณแค่10กิโลเมตรเท่านั้นเอง
อืมครับ
นะคะเป็นเขตอุตสาหกรรมที่เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของแรงงานแล้วก็การขนส่งสินค้าเองก็ตามสำหรับ
อื ม
จังหวัดนี้นะคะที่จะมีเขตอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเน้นในการผลิตสิ่งทอนะคะสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรแปรรูปเครื่องนุ่งห่มนะคะแล้วก็เครื่องจักรกลทางด้านเกษตรแล้วก็เครื่องจักรทางด้านพลังงาน
เรามาอีกประเทศหนึ่งบ้างนะครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยเหมือนกันนะครับแต่อยู่ใน ฝั่งตะวันตกนะครับเมื่อสักครู่กัมพูชาฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกแน่นอนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือประเทศพม่าครับ หลังจากที่พม่านะครับได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการนะครับให้นักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนเดินทางเข้ามานะครับก็มีนักลงทุนจากหลายที่ในโลกนี้นะครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกายุโรปญี่ปุ่นรวมถึงสมาชิกในประชาคม ASEAN นะครับสนใจเข้ามาลงทุนในพม่านะครับเพราะว่าประเทศพม่าเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ และพม่าก็ยังมีทรัพยากรทางธรรมชาติเยอะแยะมากมาย ทั้งแหล่งปิโตรเลียมนะครับแก๊สธรรมชาติป่าไม้โดยเฉพาะสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือพื้นที่การเกษตรนั่นเองนะครับขณะนี้นะฮะทางการพม่าได้เปิดนะครับสัมปทานให้นักลงทุนชาวต่างชาตินะครับจากต่างประเทศเดินทางเข้ามาเช่าพื้นที่นะครับปลูกพืชในทางการเกษตรได้โดยทางการพม่านะครับได้มีการแบ่งเขตการเพาะปลูกพืชนะครับ แต่ละชนิดตามโซนที่เขาได้กำหนดไว้นะครับและก็มีข้อตกลงไว้นะครับอาทิเช่นจะต้องมีการถ่ายทอดความรู้ด้านการเพาะปลูกพืชต่างๆนะครับและก็การกรีดยางการทายางให้กับชาวพม่าที่สนใจเป็นต้นครับรวมถึงระเบียบนะครับในการนำสินค้าผลิตได้ออกนอกประเทศนะครับซึ่ง เขาจะมีกำหนดปริมาณที่คุณสามารถนำสินค้าที่คุณผลิตเนี่ยในพม่าออกนอกประเทศ
อืม ค่ะ
คือถึงแม้จะเป็นเสรีก็จริง แต่เขาก็ยังกำหนดไว้ว่าห้ามเกินปริมาณเท่านี้นะครับเพราะว่า
อืม อืม
ไม่งั้นเขาจะเสียทรัพยากรทางธรรมชาติของเขาเยอะมากเลย
ค่ะ คุณผู้ชมคะถัดมานะคะเรามาชม ทางประเทศลาวกันบ้างค่ะสำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศลาวนะคะต้องบอกว่าเขานั้นพัฒนากันแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าเขาชัดเจนนะคะคุณทศ
ครับ
เพราะว่า การเมืองของลาวเนี่ยต้องบอกว่ามีความมั่นคงสูงมากๆเขาไม่ค่อยมีปัญหาการเมืองนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทศเนี่ย จะผลิตสินค้าอะไรก็ตามเพื่อที่จะส่งไปจำหน่ายในยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา คุณทศไปผลิตในลาวได้เลยเพราะเขาคิดภาษีส่งออกจากลาวไปยุโรปและอเมริกาเนี่ย
อืม
0%
0%เลยเหรอครับ
ใช่นะคะเป็น
อืม
โอกาสทางธุรกิจที่ค่อนข้างน่าจับตามองมากแต่ว่าสิ่งที่คุณทศจะต้องคำนึงถึงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเพราะคุณทศจะหาที่ดินในการทำโรงงานหรือว่าทำโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ที่ดินเนี่ยค่อนข้างลำบาก
อืม ครับ
ที่ดินในลาวหายาก
ใช่และส่วนใหญ่ที่ดินในลาวก็จะเป็นภูเขานะครับนอกจากนี้ประเทศลาวก็เป็นประเทศหนึ่งในประชาคม
อืม
ASEAN ที่ไม่ติดทะเลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าธุรกิจโรงแรมของประเทศลาวนะคะแปลกมากเลยเขาจะขึ้นอยู่กับการเมืองบ้านเรานะ
อืม การเมืองของประเทศไทยเหรอครับ
ขอ ใช่ค่ะก็เป็นสิ่งที่เขามีสถิติมานะคะว่าเมื่อไหร่ที่การเมืองบ้านเรามีปัญหาเนี่ยโรงแรมในประเทศลาวจะร้าง
โอ้โฮ โอ้โฮ
<laughs> ซึ่งเหมือนมันเป็น effective อะไรสัก่อย่างนะคะที่ส่งผลไปถึงที่นู่น
ใชๆๆ
ถ้าเกิดว่าคุณทศเนี่ยอยากจะไปลงทุนหรือว่าเปิดธุรกิจอะไรที่ลาวเนี่ยดิฉันแนะนำให้คุณทศเนี่ยมองที่นโยบายรัฐบาลว่าช่วงนี้เขาส่งเสริมอะไรกันอยู่
ครับ ครับ
อย่างเช่นตอนนี้คุณทศเขากำลังส่งเสริมเรื่องกีฬา
ครับ อืม
ธุรกิจที่น่าจับตามองแล้วก็น่าสนใจคือธุรกิจประเภทการสร้างพื้นที่เล่นกีฬา อย่างเช่นพวก
อืม
sport complex
ครับ
ฟิตเนสหรือว่าสนามฟุตซอลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อครับ
จะค่อนข้างไปได้ดีในประเทศเราในช่วงนี้นะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูประเทศสิงคโปร์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ประเทศสิงคโปร์จะเป็นประเทศที่เล็กนะครับแต่พอพูดถึงเรื่อง AEC หรือธุรกิจในประชาคม ASEAN ก็ไม่แพ้เพื่อนบ้านในประชาคม ASEAN แน่นอนเลยละครับเพราะว่าสิงคโปร์นะครับมีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับโอกาสนะครับในการ เติบโตของเรื่องอุตสาหกรรม ICT นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับ สิงคโปร์ก็มีแผนเพื่อที่จะสร้างโลกาภิวัตน์นะครับอัจฉริยนครที่จะเสร็จในปีคริสตศักราช 2015 พร้อมๆกับตอนที่ประชาคม ASEAN เปิดอย่างเป็นทางการเลยนะครับ และสิงคโปร์ทุกวันนี้นะครับก็พัฒนาด้านสารสนเทศและการสื่อสารเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะพัฒนานวัตกรรมนะครับในการแสวงหาเพื่อนเศรษฐกิจนะครับจากทั่วโลกเลยแล้วก็ขยายตลาดในต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งความสำเร็จของการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลสิงคโปร์นะครับสามารถเห็นได้จากผลสำรวจในการใช้ประโยชน์นะครับทางด้านสารสนเทศ และการสื่อสารในธุรกิจในปี 2010 เป็นตัวอย่างนะครับ ที่พบว่าธุรกิจสิงคโปร์นะครับใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มสูงถึง 79%และก็ 77%ตามลำดับนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีธุรกิจของสิงคโปร์ประมาณ 17%นะครับที่ลงทุนฝึกอบรมให้กับพนักงานนะครับ และธุรกิจสิงคโปร์เกือบทั้งหมดนะครับมีการเพิ่มจำนวนวันและค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมพนักงานนะครับสูงถึง 2 ล้านบาททีเดียวเลยนะครับต่อองค์กรต่อปีนะครับในการใช้ระบบ ICT สารสนเทศให้กับพนักงานครับ ตามสถิติที่เราพบนะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าเมื่อถึงปีคริสตศักราช 2015 แล้วเนี่ยสิงคโปร์นะครับจะได้ฉลองเอกราชครบ 50 ปี
อืม
ไปพร้อมๆกับการประกาศเอกราชเหนือประชาชาติดิจิทัลนะครับในประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN แบบเบ็ดเสร็จไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะเราจะมาดูกันที่ประเทศสุดท้ายนะคะในตอนแรกของ AEC ของเรานั่นคือประเทศเวียดนามค่ะ
ครับ
ประเทศเวียดนามนะคะเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ประเทศนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาได้กลายเป็นฐานการผลิตใหม่ๆของประเทศที่ของบริษัทที่มาจากฝั่งอเมริกาหรือว่าจากฝั่งยุโรปแล้วนะคะก็มีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
สำหรับประเทศไทยของเราค่ะก็ได้มีธุรกิจ นะคะบางธุรกิจแล้วก็มีองค์กร บางบริษัทได้เข้าไปลงทุนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมผลิตบรรจุภัณฑ์นะคะกล่องกระดาษพลาสติกขวดแก้วกระป๋องแล้วก็ภาชนะต่างๆนะคะนอกจากนี้เนี่ย
ครับ
อุตสาหกรรมด้านไอทีและด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่กำลังไปได้ดีในเวียดนามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามเขากำลังพัฒนาถูกต้องไหมคะ
ครับ
เขากำลังทยอยเปลี่ยนจากระบบ manual
อื
นะคะระบบ manual ให้เป็นระบบ
ม ครับ
IT มากยิ่งขึ้นมาแปลงเป็นดิจิตอลมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยธุรกิจทางด้าน
อืม
IT คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างไปได้ดีในเวียดนามในยุคนี้นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของความท้าทายในประเทศเวียดนามกับประเทศไทยคุณทศว่าเวียดนามเขาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวกับเราด้านไหนคะ
ผมว่านะครับที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวนอกจากนี้ก็คือการเกษตร ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
เรื่องของการเป็นศูนย์กลางในการส่งออกอาหาร
ครับ
อย่างเช่นข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆด้วยความที่เวียดนามเนี่ย
อืม
ประชากรของเขามีค่าแรงที่ถูกกว่าบ้านเรา
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะทำการเกษตรแล้วก็ส่งออกนะคะในราคาที่ถูกกว่า
อ๋อ
ราคาของสินค้าไทยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนักวิเคราะห์ก็มองว่าสินค้าของเวียดนามกับของไทยเนี่ยก็คนละเกรดกันอยู่แล้วของไทยเราจะพรีเมียมกว่าของเขาอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยคิดว่า
ใช่ๆ ของประเทศไทยใช่ครับ อ๋อ อืม
คงจะไม่มีผลกระทบมากเรื่องของอาหารที่ถูกส่งจากเวียดนามนะคะ
ซึ่งถ้าชนะการ พูดถึงเรื่องชนะเรื่องราคาไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องทำให้คุณภาพดีขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
พอ AEC เปิดและมีการค้าเสรี
ค่ะ
เรื่อง AFTA ที่เราพูดถึงเนี่ยครับ
ค่ะ
ทุกๆประเทศก็สามารถซื้อสินค้าที่ถูกกว่าจากเวียดนามได้แต่ไทยนะครับก็จะมุ่งมั่นพัฒนาเกรดให้ดีขึ้นและคุณภาพของข้าวเราครับ
ใช่ ใช่ ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะไม่ได้สนใจเรื่องราคาว่าต้องถูกอะไรมากมายนะคะสินค้าไทยก็ยังครองแชมป์นะคะสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยจะค่อนข้าง
อืม
เสียเปรียบเขานั่นก็คืออุตสาหกรรมสิ่งทอ
อืม ครับ
เนื่องมาจากว่าแรงงานเขานะคะมีค่าจ้างที่ถูกกว่าบ้านเราฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
เราไปแข่งขันเรื่องของสิ่งทอเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเสียเปรียบเวียดนามสักนิดหนึ่งแต่ว่าก็
ครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าสินค้าของเขาก็จะเป็นคนระดับของเราค่ะ
ครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ 5 ประเทศของเรานะครับในตอนแรกของ AEC และก็ผลกระทบที่ AEC จะมีต่อ 10 ประเทศของเรานะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมได้ยินถึง 5 ประเทศแรกแล้วนะครับเราก็สามารถตื่นเต้นในสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาเราได้นะครับรวมถึงสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาประเทศเพื่อนบ้านของเราแต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเมื่อมีสิ่งดีๆก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเมื่อได้บางอย่างก็อาจจะเสียบางอย่างแต่เหมือนที่บอกนะครับ ทางผู้บริหารและก็ผู้ใหญ่นะครับใน
ค่ะ
ASEAN เนี่ยเขาเห็นว่ามันจะมีผลดีมากกว่าผลเสียเขาถึงได้อยากให้ทุกๆประเทศนะครับก้าวเข้าสู่ประชาคม ASEAN อย่างประสบความสำเร็จและให้ AEC เนี่ยมีผลกระทบดีๆต่อทั้ง10ประเทศเลยครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะทราบว่าอีก5ประเทศนั้นจะได้รับผลกระทบแล้วก็เศรษฐกิจณปัจจุบันของอีก5ประเทศที่เหลือจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเมื่อเขาเปิดประเทศเข้าสู่ AEC ก็สามารถที่จะมาติดตามชมกันได้ในครั้งหน้าค่ะแต่ว่าช่วงนี้คุณทศคะ
ครับเรายังไม่จบนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องออยก็รอเราอยู่นะครับพร้อมกับคำศัพท์ดีๆที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องออยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยนะคะและ Zoom English ค่ะ วันนี้นะคะออยก็จะยังคงเกาะติดของเรื่องการสอบถามราคาสินค้าอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมในสิ่งที่สำคัญมากเลยนั่นคือการต่อรองราคาด้วยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะบางครั้งนะคะที่เราไปซื้อผลไม้ในต่างประเทศที่เป็นจำพวกส้มหรือว่าผลไม้ที่เป็นลูกเล็ก ๆ เช่นแอปเปิลแพรเป็นต้นนะคะ เวลาที่เราสอบถามราคาเนี่ยเราก็ถามเขาเป็นกิโลกรัมค่ะว่า How much is it per 1 kilogram? How much is it per 1 kilogram? นะคะ ซึ่งหมายถึงว่า ผลไม้ชนิดนี้เนี่ย1กิโลกรัมเนี่ยราคาเท่าไหร่คำว่า how much how much หมายถึงเท่าไหร่ และ it ในประโยคนี้นะคะก็คือผลไม้ค่ะที่เราต้องการสอบถามราคานั่นเอง โดยคำอีกคำนึงนะคะคำว่า per per แปลว่าต่อค่ะ รวมกันอีกทีนะคะคุณผู้ชม How much is it per kilogram? How much is it per kilogram? นะคะแล้วก็ชี้ไปด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราถามเนี่ยคืออะไร เวลาที่คนขายเขาตอบเราค่ะ เขาก็จะตอบว่าสมมุติว่าราคาคือ 5,000 จาร์ดของเมียนมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น It's 5,000 kyat per kilogram. It's 5,000 kyat per kilogram. ซึ่งแปลว่ามันมีราคากิโลกรัมละ 5,000 จาร์ดค่ะ หรือว่าเขาอาจจะตอบสั้นๆนะคะ สมมุติว่าเป็นสกุลเงินของอินโดนีเซียก็จะเป็น It's 40 rupiah. It's 40 rupiah. ซึ่งหมายถึงว่ามันมีราคา 40 รูเปียต่อกิโลกรัมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นอกจากเราจะซื้อของในปริมาณที่เป็นกิโลแล้ว บางทีเนี่ยเราก็จะซื้อในปริมาณที่เป็น 12 ชิ้นนะคะ หรือว่า 1 โหลนั่นเอง โดยคำว่า 1 โหลนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า dozen dozen นะคะ แปลว่า 1 โหล เวลาที่เราถามราคาเนี่ย ก็คล้ายๆกันค่ะ ถามว่า How much is it per dozen? How much is it per dozen? นะคะ แปลว่า สิ่งของสิ่งนี้ราคาเท่าไหร่ต่อ 1 โหลคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นปากกาเงี้ยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นว่าชี้ไปที่ปากกาเลยค่ะ แล้วก็ถามเขาเหมือนที่ออยพูดไปเมื่อกี้นะคะว่า How much is it per dozen? How much is it per dozen? เวลาที่คนตอบนะคะ เขาก็จะตอบแบบเดียวกันกับเวลาที่เราถามเป็นกิโลกรัมอะค่ะว่า it's นะคะแล้วตามด้วยราคาต่อด้วยสกุลเงิน สมมุติว่าราคาของปากกา 1 โหลเมื่อกี้นะคะคือ 400 เปโซ ของฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะเป็น It's 400 peso per dozen. It's 400 peso per dozen. มันมีราคา 400 เปโซต่อโหลค่ะ พอคนขายบอกราคามาแล้ว หากเรารู้สึกว่าแพงไปนะคะ แล้วก็อยากจะต่อรองให้มันถูกลงนิดนึงค่ะ ก็ตอบเข้าไปนะคะอย่างสุภาพนะคะว่า Could you reduce the price, please? Could you reduce the price, please? นะคะ ซึ่งแปลว่า คุณจะช่วยลดราคาลงหน่อยได้ไหมคะคุณจะช่วยลดราคาลงหน่อยได้ไหมคะ ยิ้มแย้มให้เขาด้วยนะคะ จะได้เหมือนไม่เป็นการสั่งเขาจนเกินไปนะคะ โดยคำว่า could you could you เป็นการพูดขอร้องอย่างสุภาพ พอเราเติมคำว่า please เข้าไปท้ายประโยคนะคะ ยิ่งทำให้ดูสุภาพแล้วก็อยากจะลดให้เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะคำว่า reduce reduce แปลว่าลดลงนะคะ และ price price แปลว่าราคา เพราะฉะนั้นนะคะ Could you reduce the price, please?
Could you reduce the price, please? ก็จะแปลว่าคุณจะช่วยลดราคาลงหน่อยได้ไหมคะนะคะ หรือว่าอาจจะพูดได้ว่า Can you reduce the price, please? Can you reduce the price, please? แปลเหมือนกันเลยค่ะ can กับ could เนี่ยนะคะเหมือนกันค่ะ แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนขายเขาคิดว่ายังลดได้อีก เขาก็จะตอบเราว่า yes, I can แปลว่าลดได้ค่ะ หรือถ้าเขาคิดว่าไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะตอบว่า no, I can't. No, I can't แปลว่าลดไม่ได้นะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกว่า no, I can't แล้วต่อไปตามเป็นเหตุผลว่าทำไมลดไม่ได้นะคะ เช่น This is my last price. This is my last price นะคะ ซึ่งแปลว่านี่เป็นราคาสุดท้ายของฉันแล้ว หรือว่าราคานี้ขาดตัวนะคะ หรืออาจจะพูดว่า This is my best price. This is my best price ซึ่งหมายถึงว่าราคานี้เป็นราคาที่ดีที่สุดที่เขาจะสามารถให้กับคนซื้อได้แล้วนะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะพยายามใช้การโน้มน้าวให้เราคิดว่ามันเป็นราคาที่เหมาะสมอะค่ะ โดยพูดว่า This is a reasonable price. This is a reasonable price นะคะ โดยคำว่า reasonable reasonable นะคะ หมายถึงเป็นเหตุเป็นผล หรือว่าสมเหตุสมผล เพราะฉะนั้น this is a reasonable price หมายถึงว่า ราคานี้ก็เป็นเหตุเป็นผลสมเหตุสมผลแล้วนะคะ อย่าต่อเลยค่ะ อย่างนี้เองเป็นต้นนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ออยก็ได้พูดถึงเรื่องสำคัญของการไปช้อปปิ้งที่ประเทศเพื่อนบ้าน ASEAN กันไปแล้ว ทั้งเรื่องของการสอบถามราคา และที่สำคัญกว่านั้นคือต่อรองราคานั่นเอง หากคนขายเขายอมลดให้เราก็อย่าลืมส่งยิ้มแล้วก็กล่าวขอบคุณด้วยนะคะเผื่อเรากลับมาซื้อใหม่ค่ะ วันนี้นะคะออยและ Zoom English ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องออยด้วยนะคะสำหรับช่วง Zoom English ที่ยังยอดเยี่ยมเหมือนเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องที่เรานั้นได้พูดคุยกันไปนะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ
ครับ
แล้วก็พันเชื่อว่านะคะคุณผู้ชมก็ควรที่จะติดตามข่าวสารตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องของความเคลื่อนไหวทางด้านประชาคม ASEAN ทางด้านต่างๆ ไม่จำเป็นเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะ
ครับ
เรื่องวัฒนธรรมนะคะหรือว่าเรื่องความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่เราควรจะติดตามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับและในตอนต่อไปนะครับเราจะมาต่อจากตอนนี้เลยเพราะว่าเรายังเหลืออีก5ประเทศนะครับที่เราจะดูว่า AEC จะมีผลกระทบอย่างไรบ้างแต่สำหรับวันนี้รายการเราก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ